สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถ ชุดปิดท้ายนะครับของวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Camry นะครับตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดห้า นะครับเป็นขอบสิบแปดเป็นล้อสีเงินนะครับหรือสีบรอนซ์นะครับตัวนี้จะมีแฝดอยู่นะครับที่เป็นลายเดียวกันขอบเท่ากันต่างกันแค่สี นะครับคือรุ่น ที อาร์ ดี นะครับผม Camry มี ที อาร์ ดี แล้วนะนะครับแต่เพียงแค่ว่าขอบล้อไม่ได้เขียนโลโก้ ที อาร์ ดี เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับล้อแท้ นะครับตัวนี้สภาพใหม่เลย นะครับได้มานะครับตัวนี้นะครับล้อแท้วิธีดูก็จะมีโลโก้โตโยต้า นะครับล้อแท้นะนะครับผมแล้วก็ขอบสิบแปดนะครับกว้างแปดนิ้วนะครับอ่านะครับเห็นไหมครับกว้างแปดเลยนะ นะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่สี่สิบเท่าไหร่เอ่ยนะครับ อี ที อ่าเอาตัวนี้ offset สามสิบ ห้าสิบโอเค offset ห้าสิบครับ นะครับตัวนี้ offset ห้าสิบนะถามว่าทำไมมันถึงไม่ใช่สี่สิบห้าเหมือนคลิปวันก่อนเพราะว่าตัวนี้พอขอบมันใหญ่ขึ้นล้อมันกว้างขึ้น นะครับออฟเซ็ตมันก็ขยับนะครับบวกลบตามความกว้างของล้อนะครับผมเป็นธรรมดาหลักการง่ายๆนะครับอ่า ตัวนี้นะครับเป็นขนาดห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับก็คือใส่ได้กับรถ Toyota Alphard Vellfire Camry Vigo Revo Innova แล้วก็ Estima ได้ทุกคัน นะครับของเก่าเทิร์นได้นะนะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับร้านเราอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด มาสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาผมมีบริการจัดส่งต่างจังหวัดทั่วไทยนะครับเหมือนเดิมนะครับผมอ่าแล้วก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ